คุณรู้ไหมว่า อาวุธใหม่ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ไม่ใช่ขีปนาวุธ ไม่ใช่นิวเคลียร์ แต่มันคือแร่หายากหรือ Rare Earth ที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นดิน มันคือส่วนประกอบสำคัญที่ขับเคลื่อนทุกอย่าง ตั้งแต่สมาร์ทโฟนที่คุณใช้ ไปจนถึงรถไฟฟ้าและเครื่องบินรบที่บินอยู่บนฟ้า และตอนนี้แร่เหล่านี้กำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ที่ทำให้มหาอำนาจของโลกต้องหันมาจับตา ใครควบคุมแร่หายาก คนนั้นคือผู้ควบคุมโลกแห่งเทคโนโลยีทั้งหมด สวัสดีครับ ลุงเล่าเรื่อง วันนี้ลุงมีเรื่องใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยมาเล่าให้ฟังครับ มันเป็นเรื่องที่ฟังดูเหมือนไกลตัวเรามาก เป็นเกมที่อเมริกากับจีนเขากำลังชิงไหวพริบกัน แต่ลุงจะบอกว่าเกมนี้มันกำลังจะลามมาถึงหลังบ้านของเราแล้วครับ และมันอาจจะส่งผลถึงกระเป๋าเงิน หรือที่น่ากลัวกว่านั้น คือสุขภาพของลูกหลานเราเลยทีเดียว เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน มันมีคำกล่าวหนึ่งที่โด่งดังมากของอดีตผู้นำจีนเติ้ง เสี่ยวผิง เขาเคยพูดไว้ว่า ตะวันออกกลางมีน้ำมัน แต่จีนมีแร่หายาก นี่คือวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในขณะที่อเมริกาหรือออสเตรเลีย ซึ่งเคยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ เริ่มถอย เพราะพวกเขารู้ว่ากระบวนการสกัดแร่มันสกปรกมาก มันมีต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อมที่สูงลิ่ว ทั้งสารพิษ ทั้งกากกัมมันตรังสี แต่จีนในยุค 80 90 คิดต่างครับ พวกเขายอมแลก ยอมให้สิ่งแวดล้อมในประเทศปนเปื้อน เพื่อใช้ยุทธศาสตร์ทุ่มตลาด คือการผลิตออกมาเยอะๆ และขายในราคาที่ต่ำจนคู่แข่งสู้ไม่ไหว สุดท้าย โรงงานสกัดแร่ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา ก็ต้องล้มละลายปิดตัวไป ผลก็คือ ผ่านไปไม่กี่สิบปี จีนกลายเป็นผู้ควบคุมตลาด ไม่ใช่แค่ขุดนะครับ แต่คือการแปรรูป ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดและสกปรกที่สุด จีนคุมกระบวนการนี้ไว้เกือบ 90% ของทั้งโลกเลยครับ ทีนี้ความตื่นตระหนกมันเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่ ตอนนั้นจีนมีเรื่องกระทบกระทั่งกับญี่ปุ่นครับ เรื่องเรือประมงชนกันนี่แหละครับ แล้วจีนทำยังไงรู้ไหมครับ พวกเขาไม่ได้ส่งกองทัพเรือไปครับ แต่พวกเขาสั่งปิดก๊อก สั่งระงับการส่งออกแร่หายากไปญี่ปุ่นทันที คุณเชื่อไหมครับ แค่จีนแกล้งปิดท่อไม่กี่สัปดาห์ บริษัทใหญ่ ๆ อย่างโตโยต้า โซนี่ ที่วันแน่ ๆ ถึงกับเข่าทรุดแทบล้มทั้งยืนกันเลยครับ เพราะไม่มีวัตถุดิบไปผลิตของ นี่คือการยิงปืนนัดเดียวที่ทำเอาโลกตะลึง อเมริกาและยุโรปเพิ่งจะตาสว่างในวันนั้นเอง ว่าพวกเขาปล่อยให้จีนกุมหัวใจของเทคโนโลยีทั้งหมดไว้ในมือ พอมองกลับมาที่ตัวเอง อเมริกาเพิ่งรู้ตัวว่า โอ้โห ชิ้นส่วนสำคัญในเครื่องบินรบ F-35 ในระบบนำทางของขีปนาวุธโทมาฮอคในดาวเทียมสอดแนม ล้วนต้องพึ่งแร่จากจีนทั้งนั้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสมาร์ทโฟนแล้ว แต่มันคือความมั่นคงของชาติโดยตรงครับ สงครามเย็นยุคใหม่จึงเริ่มขึ้นครับ สงครามแย่งชิงแร่หายาก อเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น ต่างวิ่งกันฝุ่นตลบไปทั่วโลก เพื่อหาแหล่งผลิตใหม่ที่ไม่ใช่จีน พวกเขาไปลงทุนในออสเตรเลีย ไปเจรจากับเวียดนาม และนี่คือจุดที่ลุงบอกว่ามันมาถึงหลังบ้านเราแล้วครับ เพราะเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง สดสดร้อนๆเลยครับ รัฐบาลไทยเพิ่งจะไปจับมือ ไปลงนามความร่วมมือกับอเมริกาเรื่องแร่หายากนี่แหละครับ พูดภาษาชาวบ้านก็คือ อเมริกากำลังหาเพื่อนแยกวงออกมาจากจีนครับ เขากำลังหาแหล่งผลิตใหม่ที่เขาไว้ใจได้ และเขาก็มองมาที่เรา สำหรับเรา โอ้โห นี่มันเหมือนขุมทรัพย์เลยใช่ไหมครับ มันคือโอกาสที่เราจะรวย จะได้เงินมหาศาลจากของที่เรามีอยู่ใต้ดิน แต่เหรียญมีสองด้านเสมอครับ และด้านนี้ก็น่ากลัวมาก ลุงอยากให้เห็นภาพนะครับ ว่าสกปรกที่ว่านี้มันขนาดไหน แร่หายากเหล่านี้มันไม่ได้อยู่เป็นก้อนสวยๆครับ มันปนอยู่กับดินและหินอื่นๆ และที่สำคัญมันมักจะปนอยู่กับสารกัมมันตรังสีอย่างยูเรเนียมและทอเรียม กระบวนการสกัดต้องใช้กรดเข้มข้นมหาศาล และสิ่งที่เหลือคือ กากตะกอนพิษที่มีทั้งโลหะหนักและสารกัมมันตรังสี ในจีนมีสิ่งที่นักข่าวเรียกกันว่า ทะเลสาบพิษ Toxic Lakes ที่เมืองเตาโถ มันคือบ่อเก็บกากของเสียขนาดใหญ่ยักษ์ ที่ทำลายระบบนิเวศไปหมดแล้ว มีรายงานเรื่องหมู่บ้านมะเร็ง Cancer Village ที่อยู่รอบๆเมือง นี่คือราคาที่จีนจ่ายไป เพื่อการเป็นเจ้าโลกด้านแร่หายากครับ คำถามที่ลุงอยากให้เราคิดตามดังๆก็คือ ที่อเมริกายื่นมือมาให้เราจับนั้น เขายื่นโอกาส หรือเขากำลังหาทิ้งขยะพิษที่ใหม่ให้ไกลจากบ้านเขา ไทยเราบทเรียนเก่าๆ อย่างที่มาบตาพุดเราจำกันได้ใช่ไหมครับ วันนี้เราพร้อมแล้วหรือยัง กฎหมายเราเข้มแข็งพอจะคุมเขาได้ หรือเราอ่อนแอจนเขาคุมเรา เรามีเทคโนโลยีที่จะสกัดมันอย่างปลอดภัยจริง หรือเรากำลังจะยอมให้เขาเอาเทคโนโลยีเก่าๆ สกปรกๆ มาตั้งโรงงานที่บ้านเรา แลกกับเศษเงิน นี่แหละครับ คือความขัดแย้งที่สุด มันคือทางแยกระหว่างโอกาสทางเศรษฐกิจ กับหายนะทางสิ่งแวดล้อม ลุงไม่อยากให้เราต้องมารำลึกถึงบทเรียนราคาแพงซ้ำสองซ้ำ การที่เรามีแร่ไม่ได้แปลว่าเราต้องขุด การที่เรามีโอกาสไม่ได้แปลว่าเราต้องรีบคว้า เราต้องสำรวจให้แน่ชัดว่าเรามีเท่าไหร่ และคุ้มจริงหรือไม่ และถ้าจะทำเราต้องเจรจาให้เราได้เทคโนโลยีการสกัดที่สะอาดที่สุด ไม่ใช่แค่ได้โรงงานที่เขายกขยะพิษมาทิ้งให้เรา เพราะในเกมการเมืองโลก ทรัพยากรคืออำนาจ และเรากำลังถือไพ่สำคัญที่ทำให้มหาอำนาจต้องหันมามอง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของแร่ครับ แต่มันคือเรื่องของอนาคตของชาติ และสุขภาพของลูกหลานเราที่ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของแร่หายากที่เป็นมากกว่าแค่แร่ธาตุ มันคือเกมหมากรุกระดับโลกที่ไทยกำลังถูกดึงเข้าไปร่วมโต๊ะ เรื่องนี้สอนให้ลุงเห็นว่า ทุกสิ่งที่อยู่บนโลกนี้ล้วนมีความเชื่อมโยงกัน แม้แต่แร่ที่อยู่ใต้พื้นดิน ก็ส่งผลถึงการเมืองระหว่างประเทศได้ ถ้าชอบแนวเล่าเรื่องที่เจาะลึกเบื้องหลังเกมอำนาจแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลุงเล่าเรื่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ